สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมรถเข็น Simulator วิธีนั่งก็กด E ค้างเย่
แล้ว
เนี่ยก็มีคนช้าก็ดูเอา
อยู่ก็มีคนชัด ไป
ไปเริ่ม
ไป ซ้ายหน่อยซ้าย ซ้าย
เฮ้ย
ขวา ซ้าย อ๋อ
ใจเย็นไอ้ก็มึงไงใจเย็น
อ๋อเชียนี่เชียนี่ อ๋ออ๋อ
โอ้โหรู้เลยโอ้เสียการเลย
อ๋อ
ไปลุกลุกลุก
ตายหายหมดเลย
ลุก ลุกดิ
ล้มเป็นผักเลย ขึ้น
ขวาครับขวา ขวาอีก ซ้ายซ้ายลงซ้าย เออ เออเฮ้ยชะลอยเงี้ยวขวา
ไปไปนี่แหละความสามัคคี ไปนั่นอะไรอ่ะขวาก่อนเอากุญแจ
อย่า
เอากุญแจ
ถอยถอย
กูไม่สน กูจะไป
ขวากูไม่ทำงานแล้ว
ไอ้ เอาอย่าเอากุญแจเอามึงเลี้ยวเลยอ่ะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวดิเลี้ยวดิ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่จะเอากุญแจได้เลยเอา
ปล่อย
จับไปเอากุญแจ
เอาแล้วทีนี้ขวาไม่ทำงานอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไปไปโอ้
เอา กูไม่ผิดนะเฮียมึง
เออ
เอา
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เจริญแล้วเจริญ
เออ เป็ด
ถอยถอยเออไปบุกเลย เดินหน้าเต็มกำลัง เดินอีก
กูเดินแล้ว
โอ้ ถอย
ก็ถอยสิ
โอ้ยดิฟดิฟอี โอ้
มึงใจเย็น เอ็มค่อยๆเดินดิ
ไปแล้ว
ขวา ค่อยค่อยๆไปค่อยๆไป
เออ เอากุญแจหาย
เอากุญแจหายปะ
เบียดเด้เบียดเด้
ตายห่าแน่
โอ้
ไอ้มากูซิ่งเองกูซิ่งเอง
ตีไง
ไอ้
เหี้ย ใครมันเก่า
แล้วหัวไม่ทำงานเลย
เฮ้ยข้างหน้าไม่ทำงานเลย
เฮ้ยมาอย่างนี้ เฮ้ย เอ้ย เย้ ปี
โอเคเข้าสู่ด่านสอง ไปเลยไปแบบ
เดิน
speedrun
เอาเดี๋ยว
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อย
ล้มหมดเลยทำไมต้องมีเชือกด้วยวะ
โอ้ไอ้เหี้ยนี่ก็นอนไอ้เหี้ยนี่นอนยัง
เย้ เฮ้ย
อีก
อ๋อ
ไม่หลับยาว อ้าว
มาแล้วมาแล้ว
ค่อยเพื่อน ขวาขวาอีก
ไปไป ฮึบ
ไป
อึ๊บ
นักดิฟนักดิฟ
เฮ้ยกุญแจ
เฮ้ยถอยถอยถอย ไอ้
ขวา ไปเลย
นั่นแหละนั่นแหละพุ่งไปเลย เฮ้ย
หัวชิงฉี ซ้ายซ้ายซ้าย
ไปไปไป
ซ้าย
ตายแล้วตายแล้ว
ทำงาน
ตายแล้ว ตายแล้วไอ้จี้
เฮ้ยไปไม่ทำงาน
ไม่ทำงานที่ไหนตายแล้ว
มานั่งหน้าหลังกับกูมา
เอาเหี้ย อ้าว
อ้าวอ้าว
อ่ะ
อ้าว อะไรวะ
อ้าว ตาย
ไอ